ไปต่อกันที่เกรดอเมริกันเกมส์ครับเช้าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของ สาม สุดยอดทีมบาสชายของสหรัฐนะครับในกีฬาโอลิมปิกไปดูว่า สาม ทีมที่ว่านี้ สาม ยุค สาม สมัยมีทีมในช่วงไหนกันบ้างครับ
เว็บไซต์ ซี บี เอส สปอร์ต ดอท คอม จัดทำสุดยอดทีมบาสเกตบอลชายของสหรัฐที่เคยร่วมชิงชัยในกีฬาโอลิมปิก โดยนับจากการแข่งขันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เปิดให้นักบาสเกตบอลจากสุดยอดลีกอาชีพอย่าง เอ็น บี เอ เข้าร่วมแข่งขันได้ จนเป็นที่มาของคำว่า Dream Team เราไปดูกันว่า สาม ทีมบาสชายสุดยอดตลอดกาลในกีฬาโอลิมปิกของสหรัฐมีทีมไหนบ้าง อันดับ สาม เป็นของทีมบาสเกตบอลชายสหรัฐชุดเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่ง ทีมบาสชายชุดนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของสุดยอดโค้ชอย่างไมค์ครูเชฟสกี้หรือโค้ชเค และมีสุดยอด สองซูเปอร์สตาร์อย่างโคบี้ไบรอันและเลบรอนเจมส์นำทัพ ทีมบาสสหรัฐชุดปักกิ่งเกม สองพันแปด ต้อนชนะคู่แข่งอย่างน้อย ยี่สิบ คะแนนขึ้นไปตั้งแต่เกมแรกจนถึงรอบตัดเชือก ก่อนจะชนะสเปนด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเจ็ด ในนัดชิงและคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ อันดับ สอง เป็นทีมบาสเกตบอลชายสหรัฐชุดโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือว่า Dream Team ทู ภายใต้การนำทีมของเลนนี่วิลกินส์เฮดโค้ชระดับ Hall of Fame และยังมีซูเปอร์สตาร์จาก Dream Team หนึ่ง เมื่อ สี่ ปีก่อนหน้านั้นอย่างชาลส์บาร์คลีย์ สกอตตี้พิพเพน คาร์ลมาโลน จอห์นสต็อกตัน และเดวิดโรบินสัน Dream Team ของสหรัฐชุดแอตแลนตาเกม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถล่มชนะคู่แข่งอย่างน้อย สามสิบ คะแนน ห้า ใน แปด เกมที่ลงสนามและเอาชนะยูโกสลาเวียไป เก้าสิบห้าต่อหกสิบเก้า คะแนนในนัดชิงเหรียญทอง และอันดับหนึ่งสุดยอดทีมบาสเกตบอลชายสหรัฐในกีฬาโอลิมปิกจะเป็นทีมไหนไปไม่ได้นอกจาก Dream Team ในบาร์เซโลนาเกม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยมีชัคเดลี่เฮดโค้ชของ Detroit Pistons เป็นผู้นำทัพ Dream Team ซึ่งมีซูเปอร์สตาร์อย่างไมเคิลจอร์แดน แมจิกจอห์นสัน แลร์รี่เบิร์ด แพทริกอีวิง และคลายเดร็กซ์เลอร์ Dream Team ของสหรัฐชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ทำเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้มต่อเกม และเสียให้คู่แข่งเพียงแค่ สี่สิบสี่ แต้มต่อเกม การเล่นบาสเกตบอลที่ดูเหมือนการโชว์งานศิลปะและความยอดเยี่ยมในการชนะคู่แข่งในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็ทำให้วงการบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกหลังการแข่งขันบาร์เซโลนาเกม และเมื่อพูดถึงคำว่า Dream Team ในวงการกีฬาแฟนๆ ก็มักจะนึกถึงทีมบาสเกตบอลชายสหรัฐในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นทีมแรก